สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สีปาลีปาเร็วสื่อลือสื่อชิงสื่อเพ่นเดอพี่เดอ
เราจะมาเล่นอะไรเนี่ย Happy Game ใช่ไหมคะ
คุณแม่ค่ะเขามีไม้ให้เขี่ยน้องถูกใจอยากใช้มือเขี่ยค่ะ
ค่ะ ใช่ ไอตัวเนี้ย มันเป็นตัวอะไรนะ
ยาก
มันน่าจะเป็นตัวอ๋อ เป็นกระรอกเหรอคะ กระรอกเนาะ
กระรอกที่บ้านใจก็มีกระรอก
มาพร้อมกับ ใช่ เป็นกระรอกที่มากับพร้อมกับขอนไม้นะคะแกะอย่างนี้ นี่ค่ะ เปิดออกมาแล้ว โอ้ ว้าว กระรอกกระเด็นนี่ตัวกระรอกนะคะ น่ารักไหม แกะนี่กัน
นี่มันเหมือนคนสลามเลยอ่ะ
นี
เราจะใช้อันนี้
่ โอ้ขอนไม้ขอนไม้ อ้าว เดี๋ยวร่วง
จะวางอย่างนี้เหรอคะ
อ้าว วาง โอ
เอว
เค
มันใช่นี่แต่ที่
เฮ้ย สวัสดีเจ้ากระรอก
ตูดเตียงเตียงเกียนตวนเจียง
ออกมาแล้วหนึ่งชิ้น ตกใจหมดเลย นี่แม่เลือกอันนี้แล้วกัน
คุณแม่ห้ามบอกวันนี้
ทำไมอ่ะ
อันจะเอาเอง
<laughs> มีการจองไว้ล่วงหน้าด้วย อ๋อ โอ้ย
อย่าเล่ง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 
อ้าว แม่ก็ต้องเล็งมั่งสิลูก
อุ้ยทำไมมันจะได้สีคุณแม่ได้สี
ไม่ใช่ของแม่อันนึง หนูหยิบไปอ่ะ
คุณแม่ไปกินคุณแม่นี่เหรอ จะเอาอันไหนอ่ะ
ไม่รู้สิ หนูลองคิดดูสิ พิจารณาดูสิลูกว่าหนูจะเอาไหนดีนะ
เอาปลาแล้วกันนะ
โอ้
ต้องหลุดแน่นอน
อันนี้ โอ้ย
ตามใจใจคิดออกละ
โอ้
ว้าว้าว้า
นี
ว้า
่ ไม่เอา
ชุมเอ็นเธอลิวเออดีบูดี ฉันผิงเธอ เป็นแถวแถว ฉันไม่เห็นเธอ ว่าเริ่มสือ3 อันแล้ว ฉันไม่เห็นสื่อดูนะ ยังไม่ตกเลยสักทีหนึ่ง
ตายถูกใจทำตกอีกแล้ว ได้ฝึกความอดทนเนาะแล้วก็พิจารณาคิดไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะว่าเราจะวางแผนยังไงดีนะวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะ
แล้วก็ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์อันให้น้องถูกใจด้วยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะเป็นเด็กดีนะคะเด็กๆ
ค่ะ